ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับ อันนี้คือภูผาม่านนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณแขกนะครับ คุณแขก
ชิวๆกับบรรยากาศตอนเช้า
เช้าเนาะ หมอกลงไหม
ลงครับ แต่ว่าตื่นไม่ทัน
อ๋อ
หมอกลงครับ แต่ว่าเราตื่นไม่ทัน
พี่เร็ว
มาตามไปดูที่พัก
นี่นะครับ ภูผาม่านโฮมสเตย์ อันนั้นก็จะเป็นกระโจมนะครับ เป็นกระโจม โดมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้าวที่จะขึ้นนะครับ ป่าก็ยังไม่เขียวขจีเท่าไหร่ ซิกเนเจอร์ก็จะเป็นก้อนนี้นะครับ ก้อนใหญ่ๆนี่แหละ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูเลนกว้าง โอ้ พูดผิด ก้อนเดียวนะครับ
แต่เราจะพูดแรงนะครับ เพราะว่าคนเขานอนอยู่
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนตื่นนะครับ ลูกค้ายังไม่ตื่นนะครับ ไหนลองเดินไปทางขวานี้ดิ ซอยขวา แบบนี้มันก็โอเคนะ กว้างดีนะ เรียบมาก นี่จะมีกระโจม ฝนตกห้ามสาด จอดนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับ ต้องเป็นช่วงค่ำๆ อากาศดี